สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉัน สุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาถ้าหลายท่านติดตามข่าวของต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะของที่อเมริกาแถวแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาเจอเขาเรียกว่าปลา oarfish หรือว่าถ้าภาษาไทยก็คือปลาแบบพญานาค นั่นหมายถึงว่าโอ้โหปลาเขาขนาดยาวมากเลย เป็นเมตรเลยค่ะ สามเมตรกว่าๆเนี่ยลอยเกยตื้น ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเขาก็ยังบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเจอปลาประหลาดๆเนี่ย ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็ตายบ่อยครั้งมากขึ้น วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเอ๊ะปลาออร์ฟิชที่เราเรียกว่าปลาพญานาคที่เจอที่อเมริกานั้นเนี่ย ทำไมมันถึงอยู่ดีมันถึงขึ้นมาจากน้ำลึกๆเลย แล้วก็ขึ้นมาตายบนผิวน้ำมันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมถึงตัวมันถึง ใหญ่ขนาดนี้ และในการที่มันเกิดการเสียชีวิตเนี่ย มันจะเป็นการบ่งบอกอะไรหรือเปล่าว่าโลกของเราตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัชรพงษ์ หงส์จำรัสศิลป์ ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ทราบว่าอาจารย์เป็น expert ทางด้าน oarfish อาจารย์เคยเห็นตัวจริงๆด้วยใช่ไหมคะอ่า
ครับ โอเคครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจะจะมาถามอาจารย์กันนะคะ ว่าอาจารย์ไปเห็นที่ไหนหรืออย่างไร คราวนี้ก่อนอื่นต้องขอเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์วินก่อนก็แล้วกันนะคะค่ะ
ได้ครับผม
อาจารย์ขามหลายคนบอกว่าเอ๊ะตกลงเมื่อกี้ที่เพิ่งบอกว่าปลาออร์ฟิชคือชื่อมันชื่อ oarfish เลยหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
อืม ครับผม ใช่ครับ ชื่อภาษาอังกฤษอะชื่อ oarfish
ค่ะ
O A R
ค่ะ
ครับ ที่แปลว่าใบพาย เพราะตัวเขาจะยาวใช่ไหมครับ แล้วเวลาเขาว่ายน้ำเนี่ยเอ่อครีบหลังเขามันจะพับไปพับมาเหมือนใบพายครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็เลยเรียกว่า oarfish
แล้วเขาเวลาว่ายเขาว่ายเขาว่ายแบบแบบตั้งตรงหรือว่าแบบว่ายแบบเหมือนปลาทั่วๆไปอะคะ
อืม เออ ครับไอ้ตัวเนี้ยครับเป็นมีความพิเศษคือพอเขาอยู่ในน้ำลึกอะครับเขาจะว่ายแบบแนวตั้ง
ค่ะ อ๋อ
คือหัวจะชี้ขึ้นข้างบนครับแล้วก็หางชี้ลงไปข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเขาขึ้นมาอยู่บนน้ำตื้นเนี่ยครับผมเอ่อความลึกมันไม่พอเนอะเขาก็เลยต้องว่ายแบบแนวแบบปลาปกติอืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยในน้ำลึกเนี่ยเขาจะว่ายแบบเอาหัวขึ้นครับผมอืม
อ๋อ ค่ะแล้วอาจารย์คะที่เปิ้ลอ่านข่าวมาเอ้ยฟังข่าวมาเนี่ยนะคะแล้วก็อ่านที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าปลาตัวเนี้ยขนาดใหญ่ถึงสามเมตรเลยเหรอคะหรือมากกว่านั้นเหรออาจารย์
อืมครับ อาจารย์คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วน่ะ มี record หรือบันทึกเนี่ยหลากหลายมาก
อา
บางทีก็บอกว่ายาวถึง แปด เมตร
โอ้โฮ
บางทีก็บอกว่ายาวถึง สามสิบ เมตรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ซึ่งแน่นอนว่าบันทึกบางคนก็ในอดีตอาจจะบันทึกไว้แล้วเราก็ไม่มีหลักฐานใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ก็บอกไม่ได้แต่อย่างน้อยที่หลักฐานที่เรามีในสถาบันแห่งหนึ่งที่ผมเคยทำวิจัยด้วยเนี่ยก็คือมียาวถึงประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดจุดสาม เมตร
เจ็ดจุดสามเมตร
ใช่
โอ้โฮ ตายแล้ว ของเปิ้ลนี่ประมาณ สูงประมาณเมตรครึ่งโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อาจารย์เปิ้ล
เขาสูงเท่ากับเพดานห้องนี้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
แล้ว แล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเขาอยู่น้ำ น้ำลึกเนี่ยลึกแค่ไหนเหรอคะอาจารย์?
ครับ อ่า โอเคครับก่อนอื่นเลยเวลาเราพูดถึงคำว่าน้ำลึกเนี่ย
อืม
ลึกของแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าลึกในเชิงเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยคือจะลึกกว่าสองร้อยเมตรครับผม
สองร้อยเมตรค่ะ
อ่าน้ำลึกก็คือเป็นบริเวณที่อ่าแสงส่องลงไปไม่ถึงก็จะประมาณลึกกว่าสองร้อยเมตรซึ่งเจ้า oarfish ตัวเนี้ยสามารถอยู่ในบริเวณน้ำลึกได้ตั้งแต่สองร้อยเมตรเนี่ยลงไปจนกระทั่งถึงหนึ่งกิโล
โอ้โฮ
หนึ่งกิโลก็คือลึกมากๆเลยใช่ไหมครับอืม
ค่ะ แล้วมันสามารถเจอได้แถว ๆ ภูเขาไฟใต้น้ำเลยไหม?
ก็อ่าพูดกันตรงๆคือไม่มีใครทราบครับอาจารย์เพราะว่าพอมันลงไปอยู่ในน้ำลึกแล้วเนี่ยเราสำรวจไม่ได้ใช่ไหมครับเราจะสำรวจได้ตอนที่เขาขึ้นมาข้างบนเท่านั้น
อืม อา
อันนี้คือข้อจำกัดในการศึกษา
ถ้าตอนเขาขึ้นมานั่นหมายถึงว่าเขากำลังจะตายแล้วหรือเปล่าอาจารย์?
อันเนี้ยก็ยังบอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบางครั้งเขาก็ขึ้นมาเพื่อจะมากินอาหารครับผมแต่ส่วนมากที่เจอคือขึ้นมาตอนใกล้ตาย
อืม อืม ค่ะ
ครับผม
แล้ว เอ่อ พูดถึงอาหารเขากินอะไรคะ เพราะใต้ทะเลมันไม่น่าจะมีอะไรเยอะเนาะ
ครับ คือเขาเป็นปลาตัวใหญ่ใช่ไหมครับยาวมากเลยเราก็คงคิดว่าเขาต้องกินอะไรที่มันใหญ่ๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราดูปากเขาจริงๆครับปากเขาไม่มีแม้แต่ฟันที่เป็นเขี้ยวอาจารย์คือ
ใช่ ใช่ อ๋อไม่มีฟัน
ไม่มีครับเขาเป็นเขากรองเขาจะอ้าปากแล้วก็กรองอาหารเข้าในปากเขากินเป็นอาหาร
อืม ก็กินพวกแพลงก์ตอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ?
ใช่ปลาแบบแพลงก์ตอนเล็กๆหรือว่าพวกเอ่อ krill krill ก็คือเคยอย่างเงี้ยครับเป็นอาหารอืมครับ
อื มค่ะ คือถ้าท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทางบ้าน อ นึกภาพไม่ออกอาจจะไปเซิร์ชกูเกิลดูอะนะคะ
ครับ
แต่รูปร่างมันน่ะจะเหมือนงูตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมอาจารย์คะ
ใช่ครับผม
คราวนี้เนี่ยเข้าประเด็นตรงที่เมื่อตอนต้นชั่วโมงเปิ้ลเกริ่นน่ะค่ะ
อืม
ทำไมตอนนี้อย่างที่เขาเจอเขาบอกที่ เอ่อ แคลิฟอร์เนียที่
อืม
เอ่อ ที่ตรงที่อาจารย์เรียนเลยหรือเปล่าคะ ลาโฮย่านะคะตรงนั้นเนี่ย
ครับใช่ครับตรงนั้นครับผม
เอ่อ ทำไมอยู่ดีเขา เขาขึ้นมาแล้วเขาเขาจะตายเป็นอะไรคะ
อืม
เห็นเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ตัวเดียวด้วย มันมีหลายตัวด้วยเหรอคะ?
ครับคือจริงๆทุกครั้งที่เขาขึ้นมาเนี่ยมักจะตาย
อา
ครับผมแต่ทีเนี้ยเอ่อความตลกคือว่าในวันที่ที่ผมเห็นข่าวเนี่ยจริงๆมีคนส่งข่าวมาให้ผมจากอเมริกาเยอะมากเลย
อืม
แล้วในเวลาเดียวกันประมาณหลังจากนั้นสักไม่กี่วันเนี่ยก็มีเพื่อนญี่ปุ่นเนี่ยก็ส่งข่าวมาให้ผมว่ามันมันก็มีปลา oarfish เนี่ยที่เกยตื้นที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
อา
ทีเนี้ยผมก็เลยมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยปลา oarfish เนี่ยอาจจะเกยตื้นบ่อยอยู่แล้วครับอาจารย์แต่เพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ยมีการเกยตื้นอยู่เป็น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 ประจำแต่ว่าแต่ว่าแบบเหมือนเราไม่ได้มีการ report หรือรายงานไว้อะ
อ
ในอดีตนะครับผมืแต่พอปัจจุบันพอเรามีสื่อมากขึ้นใช่ไหมเราเจอปลาเกยตื้นปุ๊บเขาก็จะบอกเอ้ยมีปลาเกยตื้นขึ้นมาขึ้นมาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะช่วงเนี้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่า
ม อืม
ทำไมอยู่ๆถึงมีปลา oarfish เกยตื้นขึ้นมาเยอะขึ้นแต่มันมีหลายครั้งในหลายบริเวณที่มันอาจจะเกยตื้นขึ้นมาแล้วเราไม่ทราบก็ได้
อืม อืม
พอเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็จะ bias ว่าเอ้ยมันเกี่ยวกับแผ่นดินไหวหรือเปล่าความเชื่อเพราะว่าเรื่องปลา
ใช่
oarfish ครับมันมีความเชื่อที่หลากหลายชนชาติมากเลยครับ
ค่ะ อืม
อย่างถ้าเป็นในเชิงของอเมริกาเนี่ยจะมีความเชื่อว่า ถ้าเกิดปลา oarfish มาเนี่ย
ค่ะ
เราจะจับปลาแซลมอนได้มากขึ้น
เพราะว่า
เพราะว่าอ่ะความเชื่อเขาคือว่าเขาเชื่อว่า oarfish เนี่ยเป็น king of salmon
อา
ก็คือพอเห็น oarfish เมื่อไหร่เนี่ยเราจะเห็นเจ้าแซลมอนตามมา
อ๋อ
แต่อันนี้คือความเชื่อนะครับทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่า
ค่ะ
oarfish เนี่ยเขามักจะกินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร
อืม
แล้วปลาแซลมอนก็จะกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารเช่นกันดังนั้นพอเห็น
อืม
oarfish ก็เลยจะเห็นแซลมอนด้วยเป็นต้นอันนี้ความเชื่อทางฝั่งอเมริกา
อา ค่ะ
ถ้าเป็นทางฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นแนวว่า oarfish เนี่ยเป็นผู้ส่งสารจากสวรรค์ของที่ญี่ปุ่น
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ถ้าส่งมาบ่อยๆเนี่ยแสดงว่า angry แหละแบบไม่ happy
ไม่แฮปปี
ก็จะตามมาด้วย disaster หรือพวกแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอันนี้เป็นความเชื่อฝั่งญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับผม
คือพอดีจริง ๆ เรื่องนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับผม
แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราทราบอะกันอะนะคะว่า
อืม อืม
ของที่ญี่ปุ่นน่ะมันมีในเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วก็ที่เขาบอกว่าระมัดระวังนะคะในเรื่องของที่สึนามิจะเกิด
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นจะได้ข่าวเหมือนกันว่าผู้บริหารของญี่ปุ่นแทนที่จะออกนอกประเทศก็อยู่ในประเทศเลย
อืม อืม <chuckles>
ก็เลยลิงก์ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มัน มันจะลิงก์กันหรือเปล่า เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์วินก็พูดบอกว่า เออ มันก็มีนะคนก็พยายามลิงก์ แต่จริงๆในฐานะนักวิทยาศาสตร์อาจารย์วินคิดว่ามัน มันเกี่ยวข้องกันไหม
ครับก่อนอื่นเลยผมชอบมากเลยที่ที่ผู้มีอิทธิพลเนี่ยเรียกว่ามีความสนใจกับปลาตัวนี้นะเพราะว่าถึงขั้นว่า cancel trip อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเอ่อถ้าพูดถึงในความเชื่อเนี่ยเราก็มีความเชื่อเรื่องนี้มานานนะครับอาจารย์แต่ว่าพอพูดถึงในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นเนี่ยทำวิจัยเรื่องนี้เลย
ค่ะ อ่า
ดูว่าทุกครั้งที่มันมีปลาออร์ฟิชหรือปลาน้ำลึกเกยตื้นขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
มันมีความสัมพันธ์กับแผ่นดินไหวหรือเปล่า
อืม
ซึ่งในทางสถิติค้นพบว่ายังไม่มีความสัมพันธ์กัน
อ๋อ
แต่ก็มีข้อจำกัดนะครับอาจารย์เพราะว่าเราก็เก็บตัวอย่างหรือหาข้อมูลพวกนี้ได้ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ดังนั้นข้อสรุปเนี่ยก็ยังสรุปไม่ได้
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่อย่างน้อยมีทิศทางว่ามันมันมันไม่ใช่ทุกครั้งนะที่ออฟฟิศเกยตื้นแล้วจะมีแผ่นดินไหว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะใช้เป็น indicator หรือตัวชี้ชี้วัดเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นจริง แล้วอีกอันหนึ่งที่คนสงสัย เปิ้ลเองก็สงสัย ที่เกยตื้น ใช่ มันอาจจะมาจากมันตามอาหารมาเนาะมันก็ตืดๆๆมา
อืมครับผม
แต่เปิ้ลสงสัยว่า เพราะมันเมื่อแก่ลงเปล่า แก่ลง
อืม
อ่อนแรง ว่ายไม่ไหวละ
อืม ครับอืม
มันก็เลยค่อยๆลอยขึ้นมา เพราะมันจะมีอย่างพวกแมงกะพรุนเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับครับผม
พออายุเยอะแล้ว เอาว่ายไม่ไหวแล้ว มันก็เริ่มโคงเคงโคงเคง อันนี้ก็เลยสงสัยว่ามันเป็นไปได้ไหมพอมันอายุเยอะขึ้นมันก็ลอยขึ้น
ครับ อืมอืม ครับ โอเค อันนี้น่าจะคำตอบของผมน่าจะยังไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางครั้งเราก็เจอปลาออร์ฟิชที่ตัวไม่โตเกยตื้นเหมือนกันใช่ไหมครับฉะนั้นก็แสดงว่าถ้าตัวไม่โตเกยตื้นก็น่าจะไม่เกี่ยวกับอายุของการที่เขาอันนั้นแต่บางครั้งครับอาจารย์มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ด้วยนะ
อื ม อืม อ๋อ
เออคือปลาออร์ฟิชเนี่ยเวลาเขาสืบพันธุ์เนี่ยเขาจะว่ายขึ้นมาที่ผิวน้ำแล้วปล่อยไข่กับสเปิร์มเนี่ยผสมกันในน้ำแล้วก็
อืม
ไข่ก็จะลอยอยู่ในน้ำแล้วไข่เนี่ยก็จะพัฒนาเป็นตัวอ่อนตามผิวน้ำประมาณสักสองอาทิตย์
อ๋อ อา
แล้วมันก็จะลงไปในน้ำลึกใหม่ครับอาจารย์
อ๋อ แต่นั่นก็คือต้องกลางทะเลเนาะ
กลางทะเลครับผม
ใช่ไหมคะ?
ทีเนี้ยไอ้ site หรือ spot ที่เขาจะ spawn หรือว่าวางไข่เนี่ยก็ยังไม่มีใครทราบเพราะว่าเขาศึกษายากมาก
อา
ครับแต่ว่าความน่าตื่นเต้นอันนึงคือนักวิทยาศาสตร์ก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยแล้วเจ้า oarfish เนี่ยพัฒนาเป็นตัวอ่อนเขาหน้าตาเป็นยังไงเพราะบางครั้งปลาบางตัวครับตัวอ่อนหน้าตาแบบนึงตัวเต็มวัยหน้าตาแบบนึง
อืม
นะฮะมันมีครั้งหนึ่งที่ปลา oarfish เกยตื้น
อืม
นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นก็เลยไปจับตัวที่เกยตื้นมาแล้วผ่า
เออ
เอาไข่ออกมาครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่าเอาสเปิร์มออกมา
อา
แล้วผสมพันธุ์กันในห้องแลบ
เออ ได้ไหม?
แล้วเพาะออกมาเป็นตัวเลยครับอาจารย์ <laughs> ก็เป็น oarfish ตัวน้อยที่หน้าตาแตกต่างจากตัวเต็มวัยเลยครับ
โอ้โฮ
อืม
คือเอาจากในตัวเดียวกันเนี่ยนะ
เอามาจากสองตัวครับมี oarfish เกยตื้นสองตัว
อ๋อ สองตัวอ๋อสอง ตัว อ๋อ
ครับผมตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัว
อ๋อ ก็โชคดีที่เขาได้ตัวผู้ หนึ่ง ตัว ตัวเมียหนึ่ง
ใช่
ตัว
ใช่ครับผมแล้วเขาก็เลยมาเพาะก็เลยรู้เกี่ยวกับชีววิทยาของเขาบ้างว่าอ๋อโอเคตอนเด็กๆเขาหน้าตาเป็นอย่างไรเขากินยังไง
อืม อืม
กินอาหารอะไรครับผม
แต่ใน ในปัจจุบันเรายังไม่รู้ว่าจำนวนของมันมีมากน้อยแค่ไหน ถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับอันนี้ยากมากเวลาเราจะบอกว่าสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลมีมากหรือน้อยเท่าไหร่เนี่ยต้องอาศัยการศึกษาที่ใช้ระยะเวลานานครับอาจารย์แล้วยิ่งตัวเนี้ยหายากมากอยู่น้ำลึกเนี่ย
อา อืม
ก็จะไม่มีข้อมูลส่วนนี้ครับผม
ค่ะ คราวนี้เมื่อพูดถึงน้ำลึกอยากจะถามอาจารย์ไปอีกนิดหนึ่ง ทำไมเวลาน้ำลึกเนี่ยเราถึงเจอสัตว์อะไรที่มันตัวใหญ่กว่าปกติอะค่ะ?
อ๋อ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นหลายมีหลายทฤษฎีที่อธิบายเรื่องนี้นะครับผมแต่ถ้าอ่ะง่ายๆเลยถ้าทุกคนไปสังเกตเนี่ยเวลาทุกคนเห็นอะไรที่อยู่ในน้ำลึกนะตัวใหญ่เช่นคุณไปกินปลาที่ญี่ปุ่นบางชิ้นก็จะตัวใหญ่มาก
อืม อืม
นะครับคือมันมีทฤษฎีทางทางทางชีววิทยาว่าแบบเออสัตว์ที่อยู่ในน้ำเย็นเนี่ยตัวมันจะใหญ่มันเป็นเรื่องของพลังงาน
อืม อืม
การแบบถ่ายเทพลังงานอะไรเป็นต้นครับเพราะฉะนั้นสัตว์บางกลุ่มเช่นอ่าเพรียงแล้วกันอ่ะพูดถึงเพรียงถ้าทุกคนไปเที่ยวทะเลมีก้อนหินอยู่ไปดูบนก้อนหินจะมีเพรียงเล็กๆอยู่
อืม ใช่ เล็ก ๆ อยู่
เอ่อเพรียงพวกเนี้ยเวลาอยู่ในเขตร้อนหรือเมืองไทยจะตัวเล็กมากเลยใช่ไหมครับ
อืม
พออยู่ที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยบางทีตัวใหญ่เท่าแบบใหญ่มากใหญ่ใหญ่ประมาณแบบว่าอ่าสิบเซนอย่างเงี้ยอาจารย์คือใหญ่มากเพราะฉะนั้นเออก็จะเจอ
ค่ะ
pattern แบบนี้เยอะมากของสิ่งมีชีวิตในทะเลครับว่าถ้าอยู่ในน้ำเย็นเนี่ยมันจะตัวใหญ่แต่ไอ้เรื่องของคำอธิบายเชิงแบบ
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเป็นเพราะอะไรเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็กำลังทำวิจัยกันอยู่
อา
ครับผมอืม
โอเคค่ะ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องมันกินแพลงก์ตอนอะไร แล้วจริง ๆ ตัวมันเองอะ เราไปกินมันได้ไหม?
อ่าโอเคครับอาจารย์
เพราะตัวมันใหญ่มากนะโอ้โฮ
<laughs> น่ากิน
ม มันก็ไม่น่ากินหรือเปล่า แต่ว่าเนื้อมันน่าจะเยอะหรือเปล่าอาจารย์ หรือว่า
ครับผม
มัน คือรูปร่างมันจะเป็นแบนนะ ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกเนี่ย
ครับ
คือมันจะเหมือน เหมือนงูเลยนะ แต่ตัวมันแบน
เป็นแบน
ๆ ก็เลยสงสัยว่า
ครับ
เอ๊ะ ตกลงเนื้อมันจะเยอะหรือเปล่า หรือมีแต่ก้าง
ครับอ่าคือผมเนี่ยได้เคยคุยกับคนที่กินมาแล้วครับอาจารย์
อะ อ๋อ มีคนกินด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ครับเป็นเพื่อนผมเองคืออ่ะในใน record กันแล้วกันในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเออเนื้อปลามันไม่น่ากินเลยแบบไม่อร่อยขนาดสุนัขเนี่ยยังไม่กินเลย ในสมัยก่อนทีนี้เพื่อนผมเนี่ยตอนที่เรียนด้วยกันก็กิน
อ๋อ สุนัขเขาเลือกมากหรือเปล่า?
แต่เขาเรียกมากไม่กินใช่ไหมครับอาจารย์
<chuckles>
คือผมเข้าใจว่าเขาบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยเป็น gelatinous คือเป็นเหมือนเยลลี่เละๆแยะๆมันก็เลยไม่เหมือนเนื้อปลาที่เรากินกัน
อ๋อ อ๋อมันเป็นเยลลี่เหรอคะ?
ครับผม เยลลี่แยะๆอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่น้ำลึกครับอาจารย์
ใช่
น้ำลึกแล้วมีการปรับตัวให้โครงสร้างเขาจะแบบเป็นเยลลี่หน่อย
ไม่นั้นเขาก็อาจจะหนักเกินไปเนาะใช่ไหมคะมันเลยต้องแบบเป็นวุ้น
เออ ใช่ใช่ครับอาจารย์
ๆ นั่นหน่อยอา
อืม ซึ่งเขาก็จะอ่ะเพื่อนผมกินแล้วบอกว่ารสชาติมันแย่มากขนาดเอาไปอบอะไรเงี้ยไปทำปรุงแล้วมันก็จะแบบแย่ๆ
อา
เขาก็เลยไม่ชอบกินกัน
อา จริง ๆ เขาลืมเอาไปทอดนะ เหมือนปลาหมอคางดำของเราอะ
อ๋อใช่
ทอดปุ๊บกินได้ทันทีเลยเนาะ
<laughs> ครับ
<chuckles> ถ้าจะลองอีกอันหนึ่ง
ครับ แต่จริงๆอาจารย์ถึงเราจะไม่กินแต่ก็มีคนกินเขานะครับ
ใครคะ?
ไม่ใช่คนสิมีสิ่งมีชีวิตที่กินเขา
ใครจะกินเขาอะ เขาใหญ่มากเลย
อันเนี้ยผมตื่นเต้นมากผมเพิ่งอ่านเจอมาก็คือว่ามีฉลามกับ sperm whale คือเอ่อ sperm whale คือวาฬหัวทุยเนี่ยกินเขาอาจารย์
อืม อ๋อ
แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมเนี่ยคือเขารู้ได้ยังไงว่าฉลามหรือ sperm whale เนี่ยกินเจ้า oarfish
ใช่ เขาต้องผ่าเนาะ
ไม่อาจารย์มันตั้งตื่นเต้นกว่านั้น
อ้าว เหรอ
<laughs> คือเขาดูปรสิตครับอาจารย์
อ๋อ
คืออย่างนี้ครับมันจะมีปรสิตกลุ่มหนึ่งที่พบในอ่า oarfish เท่านั้น
อ๋อ
แล้วเจ้าฉลามกับ
อือฮึ
วาฬเนี่ยที่เขาเจอเนี่ยเขาผ่ามาค้นพบว่ามีปรสิตตัวเนี้ยอยู่ในตัวพวกนั้น
อื
เขาก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ว่าเจ้า
ม
oarfish เนี่ยเป็นอาหารของสองตัวนี้ครับนี่เป็นงานวิจัยออกมาเลยเพราะว่าแล้วก็มีวิธีดูแบบละเอียดเลยอาจารย์ว่าอ๋อโอเคถ้าเป็น
อ๋อ โอ้โฮ
oarfish parasite จะอยู่ใน phase นี้พอไปอยู่ใน sperm whale เนี่ยก็จะเป็นอีก phase หนึ่ง
เฟสหนึ่งอ๋อ
ซึ่งมันคือแบบโอ้ยสวยงามมากครับ
โอ้ แสดงว่านักวิทยาศาสตร์เราก็แบบว่า โอ้โฮ พยายามหาวิธีทางลิงก์เลิงก์อะไรต่างๆ
ใช่ครับอาจารย์
คราวนี้เราก็หาวิธีทางลิงก์เหมือนกันค่ะ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นภาษาไทยคือปลาพญานาค
ครับ
แล้วพญานาคที่ตรงแม่โขงของเราล่ะอาจารย์มันคือตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ครับ
หรือคล้าย ๆ กันไหม หรือ สปีชีส์ เดียว ชนิดเดียวกันไหม?
เออ เออจริงๆแล้วพญานาคเนี่ยในความเชื่อก็เป็นเรื่องของเออขอนิดนึงกันครับอาจารย์คือจริงๆแล้วในในโลกเนี่ยจะมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเออเกี่ยวกับปลา
ค่ะ
oarfish ว่ามันคือ sea serpent sea serpent ก็คือมังกรทะเลหรืองูทะเล
อา
ทีเนี้ยทุกความเชื่อมันก็มีเรื่องแบบนี้เหมือนกันรวมถึงใน
อืม
Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม
อืม <clears throat>
ซึ่งเอ่อความเชื่อของอ่า Southeast Asia ตรงเนี้ยเรามีความเชื่ออยู่แล้วว่ามีพญานาค
ค่ะ
ทีนี้ก็ไม่เคยมีใครเห็นพญานาคว่าเป็นยังไงเห็นแต่บั้งไฟเป็นไฟขึ้นมา
อืม ใช่
ทีนี้วันใดวันหนึ่งก็มีภาพปรากฏขึ้นมาเป็นภาพเอ่อ ยู เอส Navy หรือทหารเรืออเมริกาเนี่ยก็ถือเจ้าปลา oarfish ไว้
ใช่
ทีนี้เขาก็เลยมาลิงก์ว่าเอ้ยเนี่ยเป็นทหารที่มาสงครามเวียดนามนะสมัยนู้นนี่นั่นแล้วก็มาเจอเจ้าพญานาคเนี่ยที่บริเวณแม่น้ำโขง
อืม
ก็เลยเป็นความเชื่อที่ส่งทอดกันมาแบบหลายสิบปีครับผม
อารูปนี้เราจะเห็นบ่อยมากเลยค่ะ
เห็นบ่อยมากครับผมซึ่งมันไม่ใช่แค่รูปที่มีมีอิทธิพลต่อประเทศไทยนะเอ่อกัมพูชาลาวอ่ะก็มีความเชื่อเรื่องนี้
อืม อืม
เพราะว่าผมเคยถามคนที่ผมที่เขาเก็บเจ้าตัวเนี่ยปลาตัวเนี้ยไว้ปลาในรูปเนี่ยไว้ที่ ซานดิเอโกเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ยมีคนเคยโทรมาขู่ด้วยนะ
อา ว่า
เป็นคนแบบกัมพูชาว่าถ้า you ไม่เอาออกมาให้บูชาเนี่ยเขาจะแบบ you ต้องมีเรื่องร้ายๆกับ you แน่นอนอะไรเงี้ยคือมีความเชื่อมันเป็นความเชื่อเรื่องของความเชื่อเรื่องของพญานาคอืม
อ๋อ อะฮะ อืมซึ่งอาจารย์ก็ไปเห็นมา
เห็นแล้วครับ
จริง ๆแล้วตกลงอันนั้นคือ
ครับ
Specimen ที่อาจารย์เห็นมา คือเก็บมาจากไหนคะ จากแม่ แม่น้ำโขงเปล่าคะ?
ไม่คือเก็บมาจากตัวที่อยู่ในภาพนั้น
อา
แต่ตัวที่อยู่ในภาพนั้นนะครับไม่ได้เจอที่แม่น้ำโขง
เออ อา อ๋อ
เจอที่โคโลราโดที่ซานดิเอโกครับเป็นแม่น้ำชื่อโคโลราโด
โอเค อ๋อ
ครับผม
เพราะฉะนั้นที่เราเห็นภาพที่ทหาร เอ่อ Navy เนี่ยเขาถือแบบแหม ใหญ่มาก ยาวมากที่เราบอกว่าเจอแม่น้ำโขงจริง
ครับ
ๆไม่ได้เจอแม่น้ำโขง
อืม ไม่ได้เจอที่แม่น้ำโขงครับ
เจอที่ตรงแถวแคลิฟอร์เนีย
ใช่ครับผม
อา แล้วก็ตอนนี้ Specimen มันก็ไปอยู่ที่มหาลัยที่อาจารย์เคยเรียนอยู่ที่ University of California บอกได้ใช่ไหมคะ?
เคยเรียนใช่ครับผม ได้ครับซานดิเอโกครับผมอืม
ซานดิเอโกเผื่อเราจะไปแล้วไปดูได้ไหมคะ ไปไปไป
ดูได้ครับ
ไป ไปบูชาขอได้ <chuckles>
<laughs> บูชาไม่ได้ แต่ไปขอดูได้เพราะว่าอย่างนี้ครับมหาลัยซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกเนี่ยผมศึกษาอยู่ที่เคยศึกษาอยู่ที่เอ่อ Scripps Institution of Oceanography เป็นสถาบันสมุทรศาสตร์
ค่ะ อืม
ซึ่งมันเป็นมหาลัย Public ก็คือเอกเอ่อ
ค่ะ
Public ก็คือเอ่อรัฐใช่ไหมครับดังนั้นคนนอกเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้
ใช่ อ๋อ
แต่ถ้าขอทำเรื่องขอเข้าไปก่อนก็จะไปดูได้
และอาจารย์ Specimen ที่เขามี เขามีทั้งตัวหรือมีแค่หัว หรือมีแค่ส่วนไหน เพราะมันยาวมากเลยนะเขาจะเก็บยังไงคะ?
ครับ เขาก็เลยเก็บแค่หัวครับอาจารย์
โอ้ ทำไมเขาไม่เก็บตัวด้วยอะ
เพราะว่าปลาเนี่ยอาจารย์ส่วนมากแล้วลักษณะสำคัญในการจำแนกชนิดอะอยู่ที่หัวครับเขาก็เลยเก็บแค่หัวมา
อ๋อ หัวมันใหญ่ไหม
ใหญ่มากอาจารย์
ใหญ่แค่ไหน อะ เท่าโต๊ะ
เอาตรงนะครับใหญ่เท่าครึ่งตัวอาจารย์ <laughs> ต้องคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ยถือใหญ่มากหนักด้วยครับ
โอ้โฮ แต่ปากเขาเล็กอย่างที่อาจารย์ว่า
เออจริงๆแล้วถ้าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่ปากใหญ่หน่อยเพราะว่าตัวเขาใหญ่
อืม อ๋อ
ครับผม
โอเค
อืม
แล้ว แล้วถ้ากลับมาบ้านเราจริง ๆ มันมีไหมปลาพญานาคอะ? <chuckles> ถามถามอาจารย์ที่แบบ
<laughs>
เอ๊ย เขาก็ ก็อยากทราบ
เอางี้ครับอาจารย์พญานาคอาจจะมีอยู่จริงที่ผมยังไม่เคยเห็นเนาะแต่ปลาพญานาคเนี่ยก็คือเขามีความเชื่อมันคือปลาออร์ฟิช
ใช่ แล้ว oarfish มันมีไหมตรงแม่น้ำโขง?
ไม่มีครับอาจารย์เพราะ oarfish เป็นปลาน้ำเค็มเท่านั้นคุณจะเจอปลาออร์ฟิชได้ในทะเลเท่านั้น
อา
แม่น้ำโขงเป็นน้ำจืดใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะไม่เจอ
จะไม่เจอ
ครับผม
อืม เพราะฉะนั้น
อืม
แต่มันอาจจะเจอปลาอื่นที่คล้าย ๆ กันก็ได้
ก็อาจจะมีครับผม
อาจจะมีใช่ไหมคะ
อืม
แต่เราก็ไม่แน่ใจ
ใช่ครับ ไม่เจอเรายังไม่เจอครับ
อ้าว โอเค เข้าใจเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยปลา oarfish เนี่ย เมื่อกี้ขอกลับไปที่ตรงในเรื่องของ เอ่อ ชีววิทยาของมันนิดหนึ่ง เมื่อกี้อาจจะถามอาจารย์แล้วอะค่ะ ปลา oarfish จริง ๆ มันอายุยืนนานแค่ไหนคะ?
อู้อันเนี้ยอาจารย์ยังไม่มีคนบอกได้ชัดเจนครับผมแต่ที่ผมเข้าใจมาเนี่ยเป็นหลักสิบสิบปีหลักสิบปีสิบบวกบวกถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาอายุสิบปีใช่ไหมอาจารย์
อืม สิบปีเหรอคะ? อืม แต่ถ้า สิบ นะ เขา ไอ เขายาวไป แปดเก้า เมตร นี่ปีหนึ่งเขาต้องโตเร็วมากเลยนะอาจารย์
อุ๊ยอาจารย์อันนี้เราบอกไม่ได้เพราะอัตราการโตของสิ่งมีชีวิตเนี่ยแต่ละช่วงเนี่ยไม่เหมือนกันบางทีก็โตช้ามากบางทีก็โตเร็วมากใช่ไหมครับแต่คำถามที่น่าสนใจคือว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าปลาตัวเนี้ยอายุสิบปี
อา อืมๆ ใช่ เขาดูจากไอ้ตรง
อ่า
ไอ้ตรง เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียก <tsk> ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Otolith หรือเปล่า
ใช่ครับอาจารย์
ตรงนั้นใช่ไหม ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ <chuckles> กระดูกหู
กระดูกหูมันเป็นกระดูกหูของของปลาออร์ฟิชครับผมซึ่งปลาทุกตัวเนี่ยจะมีกระดูกหูอยู่
อา อือฮึ อืม
แล้วกระดูกหูเขาเนี่ยเป็นสิ่งน่าสนใจมากเพราะเหมือนกับเป็นไดอารี่อะของตัวนั้นๆเราสามารถรู้ได้เลยว่าปลาตัวเนี้ยเคยอยู่ที่ไหนมาบ้างในโลกนี้
อืม อืม
อยู่ความลึกเท่าไหร่
อืม
อายุเท่าไหร่
อืม
ซึ่งการดูอายุเนี่ยจะคล้ายกับการที่เราดูวงปีของต้นไม้
อืม ต้นไม้ อะฮะ
ในการดูว่ากี่วงกี่วงกี่วงในปลาก็จะคล้ายกันครับผมอืม
อือฮึอ๋อ โอเค แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าเขามีอายุยาวสักเท่าไร
สุดเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ แต่เปิ้ลว่าถ้าตัวใหญ่ ๆ อย่างงี้ก็อาจจะเยอะเนาะ
ก็น่าจะเยอะ
มากกว่าสิบยี่สิบ สามสิบ ปีเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ครับอาจารย์แต่อนาคตผมคิดว่าจะมีโอกาสบอกได้
อ๋อ
เพราะว่าล่าสุดมีวิธีการ dating หรือดูอายุของสัตว์เนี่ย ดูดูจากตา
อ๋อ
ในในจะมีฉลามตัวหนึ่งเนี่ยเขาดูว่าอุ้ยฉลามตัวเนี้ยอายุประมาณแบบสองร้อยปี แล้วเขาดูจากเนื้อเยื่อที่ตาอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดพอดีเข้าใจว่าหลายครั้งที่ตัวอย่างมันเติมันเกิดตื้นขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มจะแบบเน่าแล้วเนี่ยก็เลยยังดูไม่ได้
อ๋อ อะฮะ
ถ้าตัวอย่างสดเนี่ยอาจจะดูได้ว่าอายุเท่าไหร่ใช่ดูเยื่อตา
อ๋อ ดูที่ตา อ้าวแล้วอย่างคนเราดูที่ตาได้ไหม เปิ้ล เปิ้ลมองอาจารย์ปุ๊บ ตาปุ๊บ เออ อาจารย์อายุเท่าไร
อ๋อไม่ใช่ฉันต้องเอาไปวิเคราะห์มันจะมีเนื้อเยื่อวิธีวิเคราะห์ไอโซโทปไอโซโทปอะไรก็ว่าไป
อะไร ก็ไม่วิเคราะห์ อ๋อ Isotope อ๋อ
ครับผม
โอเคเออ
อืม
มันก็เป็นวิธีการที่ เออ น่า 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 น่าสนใจดีนะคะ
ครับผม
นี่ เมื่อกี้เปิ้ลลืมถามอาจารย์ไป ที่บอกว่า โอเค เราไม่น่าที่จะเจอในแม่น้ำโขง
ครับ
แล้วในอ่าวไทยของเราหรืออันดามันล่ะ
โอ้โอเคครับมีโอกาสเจอครับก็เหมือนปีที่แล้วมาอาจารย์ที่มีการเจอเจ้า oarfish เนี่ยเกยตื้นที่แถวแถวสตูลก็จะเป็นฝั่งอันดามัน
อา
ซึ่งตอนนั้นก็มีคำอธิบายจากนักวิชาการหลายท่านว่าเกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Indian Ocean Dipole ก็คือเป็นการที่อยู่ๆกระแสน้ำเย็นจากน้ำลึกเนี่ย
อือฮึ
มัน upwelling หรือขึ้นมาข้างบนตรงบริเวณแถวฝั่งสตูลทำให้เจ้าปลา
อือฮึ
oarfish เนี่ยที่กำลังอาจจะกินอาหารอยู่หรือว่ายตามกระแสน้ำเนี่ยก็คือเกยตื้นขึ้นมาด้วย
อื
ครับ
มเพราะ
ก็จะมี report ที่ไทยด้วย
อ่า เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาก็ ก็มี report ที่ไทย
ครับผมอืม
อา แต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยสักเท่าไร
โอ้ยยากมากอาจารย์ไม่ค่อยเจอครับ
อืม แต่ว่าก็โอกาสที่จะ แต่ตอนนั้น report ที่ไทยนี่มัน มันตัวใหญ่ไหมอาจารย์?
ตัวน่าจะไม่ยาวมากอาจารย์น่าจะหลักผมไม่ชัวร์นะอาจจะแบบสองสามเมตรหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันจะไม่ได้ใหญ่เท่าตัวที่ผมเคยเจอครับผม
อาๆอ๋อๆ อืมเพราะว่าล่าสุดอะเปิ้ลเห็นคลิปวิดีโอเหมือนกัน แต่เปิ้ลก็เลยไม่แน่ใจว่า
อืม
เอ๊ะ มันคือตัว ตัว ตัวไหนของไทยหรือเปล่า คือมันเหมือน Oarfish เลยอะค่ะ
อืมครับ
แล้วเขาก็เอาขึ้นมาบนร้าน ร้านไหนก็ไม่รู้ แล้วมันก็ยังดิ้น ๆๆๆ
อ๋อเหรอครับเหรอครับ
ๆ ๆ ๆ เออ วิดีโอที่เนี่ยเขาส่งตาม
อา
ไลน์ เนี่ยค่ะเปิ้ลไม่
อ๋อคือส่งตำไลน์
เออ เปิ้ลก็เลยไม่รู้ของจริงของปลอมหรือเปล่า
ครับ
แล้วเขาตอนหลังเขาก็เอาไปสับ ๆ ๆ ๆ เนาะแล้วก็เอาไปกิน
กินนะครับอาจารย์
เออ เออ ทอดด้วยมันก็เลยไม่แน่ใจว่า
ครับครับ
เอ๊ะ ตกลงมันเป็นที่ของไทยหรือที่ของประเทศอื่น
อืม
แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นของไทย เพราะว่าเห็นข้างหลังมันเขียนเป็นร้านแบบชื่อภาษาไทยอะนะคะเพราะฉะนั้นของ
อ๋อ อ๋อครับ
อย่างของเราก็ ก็น่าที่จะมีโอกาส เอ่อเจอ
อืม ครับผม
ใช่ไหม
จริงๆมีอันหนึ่งที่น่าสนใจคือบางทีเราเจอเขาอะครับอาจารย์บางทีเราเจอเขาเราเราค้นพบว่าหางเขาอะขาดไป
อ้าว
ไม่ได้เจอเต็มตัวหางขาด
แต่เขาก็ยังอยู่ได้
เขาก็ว่ายอยู่ทีเนี้ยผมก็เลยไปหามาว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยบอกว่า
เหมือนจิ้งจก
เหมือนจิ้งจกอาจารย์
<chuckles> ค่ะ
นั่นคือวิธีการ defense mechanism ของเขาคือการหนีผู้ล่าบางทีผู้ล่ามาว่ายกัดเขาว่าเขาสามารถสะบัดให้หางหลุดไปเลย
อ๋อ อ๋อ
คล้ายจิ้งจก ครับผม
เออเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเก็บเขาได้ตอนมีชีวิตเป็นๆนี่
ครับ เข้าใจ
เปิ้ลว่าน่า น่าสนใจกับอีกอันหนึ่งที่เปิ้ลว่าปลาหลายตัวจะมีปัญหา เพราะเปิ้ลเคยมีเพื่อนที่อเมริกาเหมือนกัน เขาทำปูน้ำลึก แล้วเสร็จแล้วเขาเอาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มัน มันมันระเบิด <chuckles> แต่
อ๋อ มัน อืม ๆมัน เอ็กซ์
แต่ปลาตัวเนี้ยดูเหมือนว่ามันขึ้นมาน้ำ น้ำ น้ำตื้นเนี่ยมันก็ยังอยู่โอเคนะ
ครับ
แสดงว่ามันสามารถที่จะปรับตัวมันเองได้นะคะใช่ไหมคะ
ครับ คือจริง ๆ แล้วครับ สิ่งมีชีวิตอะมันว่ายขึ้นลงได้ตามปกติอาจารย์ จะลึกหรือตื้นอะว่ายขึ้นลงได้หมด
อือฮึ
แต่โดยปกติแล้วถ้าเราไปจับเขาขึ้นมาโดยเร็วเกินไปอะ สมมุติเราจับปลา rockfish เนี่ยขึ้นมาเป็นปลาชนิดหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเร็วๆเนี่ย ตาเขาจะปูดออกมาเลยอาจารย์เพราะว่ามันมีการปรับความดันที่ยังไม่ทัน
อือๆ
คือเขายังไม่ทันปรับความดันแล้วเอาขึ้นมาเร็วมาก
อืม
แก๊สในเลือดก็จะป่องออกมาทำให้แบบถุงลมทะลักออกมาตาบวมออกมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตายครับผมแต่จริงๆไม่ตายอาจารย์
อืมอืมอืม
เพราะเคยมีเพื่อนผมทำวิจัยโดยการที่เรานึกว่าเขาตายใช่ไหมตาทะลักออกมาอย่างเงี้ยเราจับเขาเข้ากรงติด
อ้าวเหรอ
GoPro ลงไปอยู่ที่เดิม ปรากฏว่าตาหุบแล้วว่ายปกติ
ตาหุบ
จริง
โอ๊ย ตายแล้ว โอ๊ย ถ้าเป็นมนุษย์เราไม่ได้เลยเนาะอย่างที่เราบอกว่า
ๆมนุษย์น่าจะแบบตาย
ขึ้นบนเครื่องบิน ใช่ไหมคะปอดมันจะยิ่งขยายอะไร
อืม ใช่
อ๋อแต่ปลา
ครับ
เออ
ยุ่งอยู่อาจารย์ <chuckles> ครับผม
อา โอ้ เป็น เป็นอะไรที่แบบว่า เออ น่า น่าน่าตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ
ครับ
อันนี้เนี่ย เอ่อ ก่อนที่เราจะมีเวลาอีกนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับ
นอกจากปลา อันนี้เราทราบแล้วว่ามันอยู่ใต้ทะเลลึก จริง ๆ ในทะเลลึกจริง ๆ นอกจากมีพวกปลาแล้วมันมีพวกสัตว์อะไรอีกไหมอาจารย์ที่มัน
ครับ
อย่างบ้านเคยเห็นที่เขาชอบฉายออกมาให้ดูอะค่ะ ปลาที่แบบเหมือนปลานกกระจอกเทศบ้าง ยาวบ้างเอ่อแล้วก็บางทีจะมีในเรื่องของฉลาม
อ๋อ โอเคๆ ครับ
ที่ฉลามแบบ โอ้โฮ น่าเกลียด อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้จริง ๆ มันมีอยู่ในทะเลลึกไหมอาจารย์?
ครับ มีครับอาจารย์ มีเยอะด้วยแล้วก็มีแปลกมากมายฮะโดยที่เราจะไม่มีข้อมูลเลยเนอะ
อ้อ
เพราะเมืองไทยไม่ได้มีศึกษาเยอะ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยสถานีวิจัยทะเลลึกเนี่ยเยอะมาก
อืม
ก็ศึกษาแล้วก็เขียนหนังสือเยอะแยะ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย
อืม
มีตั้งแต่ฉลามกอบบิน ก็คือเป็นฉลามที่ว่ายปกติแต่เวลาจะกินอาหารก็คือเอาแบบฟันโผล่มาอย่างเงี้ย
อา
หรือว่าเป็น เอ่อ เป็นหมึกน้ำลึกตัวแดงๆน่ารักน่ารัก หรือเป็นแมลงสาบทะเลตัวใหญ่เท่า
อ๋อ
เอ่อ ตัวใหญ่เท่าแขนอย่างเงี้ยอาจารย์
อา
ก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลยครับเป็นเรื่องเป็นอะไรที่
อืม
เอ่อ หลงเหลือไว้ให้เราสำรวจอยู่ว่าเขามีประโยชน์อะไรบ้างครับกับเรา
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเราสามารถลงไปในน่ะทะเลลึกได้เราก็น่าจะเห็นพวกนี้เนาะตื่นเต้นไหมอาจารย์สนใจลงไปไหม?
ครับ ใช่ครับ ชอบมากเลยอาจารย์ แต่ผมไม่ลงนะครับ <chuckles> ผมแค่ศึกษาจากข้างบนพอกลัวกลัว
<laughs> อ้าวๆ ลงลงไปไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวเราก็จะค่อย ๆ เล็กลง ๆ ๆเหมือนอย่างปลามันยังหุบตาเข้าไปได้เลยอะ
ไม่ได้ ผมกลัวเรือดำน้ำระเบิดครับอาจารย์ <chuckles> ครับ
<chuckles> ค่ะ แหม ก็วันนี้เราได้รับความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับไม่ใช่แค่ทะเลลึกอย่างเดียวเกี่ยวกับ
ครับ
oarfish
ครับ
เปิ้ลไม่เคยเห็น เปิ้ลก็อยากจะเห็นโชคดีอาจารย์ได้เห็น เดี๋ยวเปิ้ลไปอเมริกาเปิ้ลอยากไปเห็น ถึงแม้จะตายแล้วก็ตามอะนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะ
ครับผม ครับผม
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์วัชรพงศ์ก็มีของที่ระลึกเนี่ยนะคะ มาให้เราด้วยใช่ไหมคะบอกเลยได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็น เป็นแก้วเนาะ
เป็นแก้วครับผมแก้ว
แล้วก็
Limited Edition อาจารย์
อ๋อ Limited Edition
ไม่มีขายที่ไหนนะครับผมเป็นแก้วรูป
อา
oarfish สองใบครับผม
อา สองใบอาจารย์จะให้นะคะ
ครับ
สำหรับ สอง ท่านนะคะ
ครับผม
ก็ เอ่อ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสามารถที่จะ เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ เข้ามานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะคะ เอ่อ ไลน์เข้ามาหรือว่า เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ บอกชื่อนามสกุลของท่าน แล้วก็ให้คอมเมนต์กับรายการนิดนึงนะคะ ว่าท่านรู้สึกกับรายการนี้เป็นอย่างไร แล้วก็สองท่านแรกนะคะ ก็จะได้แก้วนะคะ ซึ่งมีรูป Oarfish เนี่ยนะคะ Limited Edition นะคะ จากอาจารย์วัชรพงศ์ไปค่ะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ